สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ อำเภอน้ำโสมนะครับ หรือนายูงนะครับ ผม เครื่องนี้ลูกค้าดูผมใน YouTube นะครับ แล้วก็ โทรไปถามนะครับว่ามอเตอร์มันเป็นอาการอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่า ขอดู เบรกเกอร์หน่อย อ่ะเบรกเกอร์ข้างบนเห็นไหมครับ ขอดูเบรกเกอร์หน่อย ผมก็เลย พอดีผมดูเบรกเกอร์แล้วนะครับ ก็เลยบอกกับลูกค้าว่า <laughs> มอเตอร์มันน่าจะไหม้นะครับ ก็ ถ้าไม่มีเบรกเกอร์ตัวเล็กนะครับ ที่ เนี่ยที่ติด อันนี้คือเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับกำลังแอมป์มันสูงนะครับ มันช็อตแล้วมอเตอร์ของเรานะครับ มันไม่อยากได้ กระแสไฟที่มากจนเกินไปนะครับ มันไม่ตัด อันนี้คือผมบอกลูกค้าเลยถอดออกมาดูเลยยังไงก็ไหม้นะครับไหม้สองขดหรือขดหนึ่งนะครับ อันนี้คือไหม้สองขดเลย เดี๋ยววันนี้ผมเข้ามาเปลี่ยนหน้าแป้น เดี๋ยวจะ แนะนำให้ลูกค้าจัดเข้าระบบหน้าแป้นแซม3ให้ดู ครับเดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมมา test ให้ดูนะครับ